จะรับเสด็จจะพูดว่าเปิดไปว่าได้ดูว่าตามสไตล์ล่องน้ำเหมือนล่องน้ำยังเป็นพลังเสียงมาก็คือเทพิดาสายชนอะไรพิดาสายชนนี้พิดาสายชนนี้สายชนนี้สายชนนี้สายชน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  เอาเลยวันนี้เอาสายชนนี้
ลงยอพลแผนนำมาโดยกับทีมงานของรุยสุดปายานลอยในในหัวเรือในนามของพี่ชัยอินโสมหรือช่างเอวันนี้มาเจอเรือดีเรือลำในนามของพื้นที่เดียวกันในอำเภอพระสองในนามของเอ๋ยเทพธิดาเทพธิดาสายชนจากบ้านนูทิวมาดูกันสิว่าผู้ใหญ่ของมันนี้จะใส่เครื่องเลยมาจะใส่เกียร์เทอร์โบมายังไงกันบ้าง
ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าแม่ศรีบัวทองขุมตาเขียวมาแล้วหนึ่งข้างดูสิว่าทีมงานทีมงานเจ้าแม่ศรีบัวทองเรือดีเรือดังจากบ้านหนองยอตำบลพระซองจะสามารถทำอะไรจะสามารถทำอะไรทีมงานเทพธิดาสายชนขบวนวัดในจ๋าในรายการเรือหญิงและไม่ธรรมดาดูสิว่าล่องดำแดงล่องดำแดงล่องดำแดงเรือดีเรือดังในวัดเจ้าแม่ เจ้าแม่ศรีบัวทองพลังแซงหนีขึ้นมาพลังแซงหนีขึ้นมาเอาละโว้ยเอาละวะเทพธิดาสายชนจะสามารถทำให้เกิดน้ำสามได้หรือไม่ได้เมื่อตอนนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพลังแซงหนีรอดสะพานขึ้นมาดูสิว่าล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินเรือดีเรือดังไม่ธรรมดาในนามว่าเทพธิดาสายชนเอาละโว้ยเอาละวะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มีน้ำสามแน่นอน
มีน้ำสามหรือไม่น้ำสามครับในนามของสีบัวทองสีบัวทองจากลำยออยู่ในลำน้ำน้ำเงินดูกันสิว่าหัวเรือคู่ขี้สูสีทั้งสองลำต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครกันแน่นอนใส่กันซัดซัดกันเรียงเรียงกันดูมากันดูสิว่าทั้งสองลำนี้จะสู้กันพรุ่งนี้กัน
เอาละครับเป็นจะรับเสด็จจะพูดว่าเปิดไปว่าได้ดูว่าตามสไตล์ล่องน้ำเหมือนล่องน้ำยังเป็นพลังเสียงมาก็คือเทพธิดาสายชนอะไรพิดาสายชนนี้พิดาสายชนนี้สายชนนี้สายชนนี้สายชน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  เอาเลยวันนี้เอาสายชนนี้สายชนนี้สีทองจี้สายชนนี้
สีทองจี้
สายชนนี้สีทองจี้
เข้าเส้นชัย
ยอดครับพี่น้องขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับผม
ก็ว่าแล้วจะประมาทไม่ได้นะครับสำหรับเรือคู่นี้โอ้โหท่านสุดยอดจริงๆปรบมือดังๆให้ทั้งสองทีมเรือด้วยครับ
ถือว่า มาดูผลการตัดสินกับผู้ผู้คณะกรรมการตัดสินครับ คู่นี้ดูตามสายตาแล้วน่าจะมีน้ำสาม เพราะว่าช่วงเช้า ทีมงานนักพากย์เราก็ ไม่ได้พากย์นะครับก็เลยไม่รู้ว่า <laughs> ใครเข้าก่อนแต่นี่ก็คือคร่าวๆนะฮะคร่าวๆ
ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผลการแข่งขัน เรือหญิง คู่ที่สองเที่ยวที่สอง ผลการแข่งขันผลปรากฏว่า เรือที่เข้าที่หนึ่งคือเรือเทพธิดาสายชน เรือที่เข้าที่สองเรือเจ้าแม่ศรีบัวทอง เพราะฉะนั้นจะต้องมีเที่ยวที่สาม นะครับมีเที่ยวที่สาม ขอเชิญตัวแทนเรือเลยนะครับเจ้าแม่ศรีบัวทองและเรือเทพธิดาสายชน มาจับลู่น้ำเพื่อแข่งในเที่ยวที่สามนะครับ ตัวแทนเรือเจ้าแม่ศรีบัวทองและตัวแทนเรือเทพธิดาสายชน มาจับลู่น้ำเพื่อแข่งในเที่ยวที่สาม
โอ้
ตอนนี้เลยนะครับ
ผลการตัดสินครับพี่น้องครับ คู่เรือคู่ที่ท่านได้ชม